สาวหลาน
สวัสดีครับพี่ครับ
ครับสวัสดีครับ
พี่ชื่ออะไรฮะ
สวัสดีครับผมชื่อกำพล
ครับ
รณเรืองฤทธิ์ครับ
ครับผมชื่อเล่นพี่
ชื่อเล่นชื่อไก่ครับ
พี่อะไรนะ
ไก่ครับ
พี่ไก่
ครับผม
พี่ไก่ตรงนี้เขาเรียกหมู่บ้านอะไรพี่
หมู่บ้านโค้งดาราครับ
โค้งดารา
ครับผม
อ๋อหมู่บ้านดีชื่อดี ตำบล
ตำบลบางพระ
อำเภอ
อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีครับ
เบอร์โทรติดต่อพี่ไก่
0 0 9 8 8 3 1 3 2 6 9 ครับ
ครับ ครับ ครับผมวันนี้พี่ไก่จะ มาเปิดราคา นะครับนะ
ครับผม
มีทั้งหมดกี่ตัวพี่วันนี้
3ตัวครับ
3ตัว <coughs> พันธุ์อะไรบ้างพี่
มีบราห์มันแดง
ครับ
ลูก SK
ครับ
หลาน SK 318ครับ
ครับผมแล้วก็ <coughs> ครับแล้วก็
1 ตัว เพศเมีย
ตัวผู้อีก2ตัว
ตัวผู้อีก2ตัวครับ
อ่ะเดี๋ยวดูตัวนี้ก่อนตัวนี้ บราห์มันแดงอายุเท่าไหร่พี่
12 เดือนครับ
อายุประมาณ1ขวบ
1 ขวบครับ
ลูก SK เหรอ
หลานครับหลาน
หลาน SK
พ่อเขาเป็นลูก SK 318
อ๋อพ่อเป็นลูกของ SK แม่ล่ะครับ
แม่เป็นบราห์มันพื้นเมืองเนี่ยครับ
ตัวนี้ยังไม่ตี F เนาะ
ครับผม
ยังเป็นวัว ลูกผสมอยู่นะฮะเดินไปนู่นนะครับ <coughs> เดินตามนิดนึงนะฮะ นี่ครับก็ ใครที่อยากได้ วัวบราห์มันแดงนะครับ ไซส์1ขวบนะฮะ รูปร่างกำลังดีพี่น้องครับ เอาไปทำแม่พันธุ์แม่บล็อกต่อยอดได้ตัวนี้ ราคาเปิดไว้เท่าไหร่พี่
32,000ครับ
32,000 ต่อรองได้ไหม
ได้นิดหน่อย
ได้นิดหน่อยมาคุยกัน
มาคุยกันครับ
มาดู
มาดูของจริงมาดูของจริง
ของจริงที่คอกนะฮะมาดูของจริงที่คอกนั่นนะครับถ้ายืนสวยมากพี่น้องนะวัวก็อาจจะตื่นนิดนึงตื่นผมเพราะว่าผมเองก็เพิ่งมาถึงนะครับ ตัวนี้ 32,000 บาทเป็นลูกหลานของ SK เป็นหลานของ SK นะครับนะ เปิดไว้ที่ 32,000 ตำหนิมีไหมพี่
ไม่มีตำหนิครับ
ตำหนิไม่มีพี่น้องครับอายุ1ขวบ นะฮะ เหมาะที่จะไปทำ แม่พันธุ์นะครับนะราคา ต่อรองได้ด้วยนะฮะ ราคาต่อรองได้ด้วยสนใจยังไงก็เข้ามาดูตัวจริง นะครับ ท่าเดินนะครับท่าเดินแบบนี้เลย นะฮะ โอเค ไปดูตัวต่อไปกันครับโอเคครับมา ดูอีกตัวหนึ่งนะฮะ นี่เป็น พ่อพันธุ์นะครับ ในคอกของพี่ไก่ นี่ครับตัวนี้เป็นลูกในคอกในฟาร์มเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
อายุเท่าไหร่ครับ
อายุ3 ขวบฝ่าครับเดือนมีนาจะ 4 ขวบ
ประมาณ 3 ขวบ เดือนมีนาปีหน้า4 ขวบ
ครับผม 4 ขวบครับ
ทับเป็นแล้ว
ทับเป็นแล้วครับ
ผลงานมีหรือยัง
ผลงานมีลูกฝั่งนู้นตัวหนึ่ง
อ๋อเป็นไงบ้างครับลูก
ก็สวยครับสีแดง
สวยดีเนาะ
ครับผม
ได้สีแดงด้วย
ครับ
ครับผมอย่างนี้เรียกว่ามิบบัตเตอร์ ลูกผสมเนาะ
ครับผม
ไม่ใช่เลือดร้อย
ครับไม่ใช่เลือดร้อยครับ
ครับ ครับครับ อายุเกือบ4 ขวบพี่น้องส่วนสูงประมาณสัก150ถึงไหมพี่
150ได้ครับ
ประมาณเนาะ
ครับผม
ความยาวก็เนี่ยฮะ จุดเด่นของเขาคือความยาวของลำตัวแล้วก็กล้ามเนื้อนะครับพี่น้องครับ
หนังหนาตัวนี้
หนังหนาครับผมแต่ว่าจะมีเขานะพี่น้องครับเนี่ยฮะดู ตามในรูปในกล้องนี่เลย
นิสัยดีมีเขาแต่นิสัยดีครับ
ครับผมพี่แกบอกว่านิสัยดีไม่หวงตัวเมีย
ไม่มีดุ ไม่ดุไม่มีห่วงตัวเมียครับ
อ๋อเวลาตัวเมียเป็นสัตว์ก็ไม่มีแบบ
ไม่มีฟืดฟัดไม่มีกับเจ้าของไม่มีฟืดฟัดกับเจ้าของ
ดื้อไม่มีอะไรเลย โอ้ แสดงว่าเป็นวัวที่เชื่องครับพี่น้อง ราคาเปิดไว้เท่าไหร่พี่
ตัวนี้90ครับ
90,000 บาท
ครับผม
เป็นลูกผสมไม่มีใบเนาะ
ครับผม
ราคาก็ต่อรองได้เหมือนเดิม
ครับผม
มาดูตัวจริงก่อน
ครับ
พี่ให้เขาเดินโชว์นิดนึงครับ ครับผม
เชือกติดไม่ได้ สูงโต๊ะฮะ
นี่นะครับโอ้ไข่เบิ่มเลยพี่น้อง นะฮะดูไข่เขาครับ โคนหาง นั่นนะครับครับเดินแล้วฮะ
โคนหางใหญ่
90,000 บาทถ้วนต่อรองได้
ครับผม
นะครับนะ สนใจยังไงก็เข้ามาดูมาชมกันเอาละครับไปดู พ่อพันธุ์อีกตัวหนึ่งตัวนั้นใหญ่มากพี่น้องไปดูกันครับนี่แหละฮะที่ผมบอกว่า ใหญ่แล้วก็สวยมากๆนี่คือพ่อพันธุ์ชาโลเล่ของพี่ไก่นะครับ โอ้โห จุดเด่น ไม่ต้องห่วงครับใหญ่ยาวลึก กระดูก ตัวนี้ ได้หมดเลยฮะเครื่องชมพู จมูกชมพูหูชมพูไข่ก็ ชมพูเข้มๆนิดนึงเนี่ยฮะพี่น้องครับ พี่ตัวนี้อายุเท่าไหร่
4 ขวบเดือนธันวานี่ครับ
4 ขวบเดือนธันวาคมนี้
ครับผม
มีผลงานแล้ว
มีผลงานแล้วครับ
มีผลงานแล้วนะพี่น้องครับ
ลูกตัวเมียครับ
ให้ลูกตัวเมียด้วย
ครับผม
โอ้โห มาอยู่กับพี่นานแล้ว
ประมาณ1 ปีครับ
ประมาณ1 ปีได้ลูกกี่ตัวแล้วครับมาอยู่พี่หนึ่งปีเนี่ย
ได้ลูกเพิ่งคลอดวันที่14ตัวหนึ่งแล้วก็ อยู่ในท้องอีก2ตัว
ตอนนี้นะ
ครับผมคลอดวันที่4 กุมภา
โอ้โห
2 ตัวครับ
สุดยอดความใหญ่
นิสัยดีเชื่อง
ลำตัวยาวนะครับพี่น้องครับ นิสัยดีเชื่องด้วย หลังตรงเป๊ะเลยพี่น้องนะฮะ หลังตรงเป๊ะเลยตัวนี้มีใบ
ใบพร้อม
อ่ะเปิดโชว์หน่อยพี่ นี่ครับ นี่คือ ใบของเขา
แล้วก็มีประวัต
<coughs> มีประวัตินะการให้วัคซีนการชั่งน้ำหนักอะไรมีครบหมดเลย
ิ พร้อม ครับผม
นะครับเป็นวัวฟาร์ม
ครับผม
ครับนี่ฮะ เอาละพี่น้องอยากรู้แล้วราคาเปิดไว้ที่
110,000ครับ
110,000 บาทพี่น้องครับ ผมให้ดูช่วงท้าย กล้ามเนื้อท้ายนี่พี่เลี้ยงแบบ ไม่ได้อัดอาหารมากใช่ไหม
ไม่ได้
ปล่อย
ให้นิดเดียวนิดเดียวคือว่าให้อิ่มหน่อยอะไรเงี้ยตอนเย็นๆ
คล้ายๆแบบ กึ่งธรรมชาติเลย
ใช่ครับให้เขากลับคอกง่ายฮะ
โอ้โห ครับ
เขาจะได้กลับคอกง่าย
เวลาเขาขึ้น ตัวเมียเขาก็ขึ้นง่ายน้ำหนักเขาไม่เยอะแต่จริงๆถ้าอัดเข้านี่โอ้โหผมว่า
ใช่ครับเขาไม่อ้วนมาก อ้วนบึ้บเลยนะเนี่ยครับ
ตันกว่านะ
ครับผม
ตอนนี้น้ำหนักล่าสุดประมาณเท่าไหร่
800 ฟาโลครับผมไปชั่งมา
800 กว่า
ครับผม เอาไปชั่งมา
นี่ฮะ 110,000 บาทพี่น้องใครสนใจพ่อพันธุ์ชาโลเล่เอาไปคุมฝูง ตัวนี้แนะนำเลย ดูกระดูกดูลึงดูชีสครับพี่น้องครับ45 องศาวัดด้วยสายตานะ แข้งขากระดูกไม่ต้องห่วงครับเนี่ยฮะ โอ้โห ผมให้ดูหน้านิดนึง ยืนนิ่งๆนะลูกนะ ให้ผู้ชมดูหน้าหน่อยนี่ครับ
หนูให้ ไปอยู่เป็นพ่องัวลูก
นี่คือใบหน้า ของเขาพี่น้องดูช่วงหัวไหล่ครับกว้างมากๆเลยกระดูก โอ้โหได้ตัวนี้ได้เลยนะฮะเหมาะสำหรับที่เป็นพ่อพันธุ์คุมฝูงมากๆนะฮะแล้วก็
เป็นเชือกอีกต่างหากด้วย
ลู กก็สวยเป็นเชือกแล้วด้วยจูงได้สบายเลย
ครับผม จูงได้สบาย
โอ้โห พี่แล้วไม่เสียดายเลยพี่ตัวนี้
ก็ มันก็เสียดายแต่แบบ เราวัวมันน้อยไงอยากให้ไปพัฒนาอีกอะไรเงี้ยครับ
ใช่ใช่ใช่ของพี่ทั้งหมดมีกี่ตัวนะแม่พันธุ์
ให้ไปอยู่กับ แม่พันธุ์ของผมว่า ประมาณ10ตัวครับ
ครับผมครับผมอยากเอาไปให้คนอื่นไปต่อยอดบ้าง
ใช่คนอื่นไปต่อยอดได้อีกครับ
ครับผม ดูไข่พี่น้อง ดูไข่เขาครับโอ้โห สนใจเบอร์โทรอีกทีหนึ่งพี่
098ครับ
ครับ
831 3269ครับ
ครับ โอเคพี่ไก่นะ
ครับผม
ครับพี่น้องครับสนใจยังไงก็ ติดต่อกันเข้ามาเลยนะฮะพ่อพันธุ์ชาโลเล่พ่อพันธุ์
ครับผม
ลูกผสมบีฟมัสเตอร์แล้วก็ แม่บามันแดงอายุประมาณ1 ขวบ
ครับผม
วันนี้พี่ไก่นำเสนอให้พี่น้องได้เลือกชมกัน3ตัว
ครับ
ติดต่อกันเข้ามาครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ